จิ๊นลาบจิ๊นซ่าใน 3 นาทีนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ใผกั๋วเลือดกั๋วจิ๊นนะครับผม ปิดไปเลยเน่อนะครับ ขั้นแรกนะครับ เฮาก็เอาจิ๊นตี้เฮาซื้อมาตะกี้นะครับ มาโก๊กเป๋นบะลินตินตอนนะเนาะ เวลาลาบมันจะบ่ได้สะเด็นเหี่ยฟืนนะครับ ก้อยๆ ลาบนะครับผม ถ้าบ่อั้นมันจะติดฝาผนังบ่นะเนาะ ถ้ามันเลียกเสร็จปุ๊บ เฮาก็ก้อยๆ บรรเลงเพลงดาบกู้นะครับ ป๊อกแป๊ก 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 ป๊อกแป๊กนะครับ ได้ยินไปเผียฝางหมดนะ พอจิ๊นเริ่มเลียกแล้วนะครับ เฮาก็เอาเลือดมาใส่นะ ใผมักแจ๊ะหน่อยก็ใส่มานักหน่อย ผมบ่ค่อยมักเต้าใดนะครับ แล้วก็ใส่เกลือเน่อ ใส่เกลือยิ่งอย่างนะครับ ใส่เกลือหื้อจิ๊นลาบเฮามันเหนียวนะครับ ถ้าบ่ใส่เกลือมันจะผุยลังๆ นะครับ เนาะ เฮาก็ลาบไปเลยนะครับ นี่ถือว่าได้แล้วเนาะ พอเสร็จปุ๊บจิ๊นลาบก็ละไว้หั้นนะครับ เฮาก็มาซอยครัวในเนาะ ครัวในนี่แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ใผมักยอมักอะหยังก็ต๋ามสบายเนาะ แล้วใผมักดิบก็กิ๋นดิบเนาะ แต่ผมบ่มักนะครับ ผมสู้บ่ได้นะครับ ผมก็เลยกิ๋นสุกแหกำนะครับเนาะ ต่อไปนะครับ เอาครกมาเนาะ เอาจะไคร้นะครับ หอมแดง หอมขาวนะครับ แล้วก็ข่านะ มาต๋ำ ต๋ำหื้อเลียกๆ นะครับผม ต๋ำในน้องคำเบิ้งของผมเองนะครับ ครกผมจื้อคำเบิ้งเนาะ ต๋ำจ๋นเลียกนะครับ แล้วก็ใส่นี่กะปินะครับ แล้วก็ถือว่าได้ละ ต๋ำมันเลียกๆ นะครับผม ต่อไปเซาะต๋องมาเลยนะครับ ก้านนะครับ บ้านใผบ่มีต๋องก็ไปเซาะซื้อจิ๊นส้มมาเนาะ ต๋องมันตึงนักนะครับ ลูกจิ๊นส้มมันนะ <laughs> นะครับเนาะ เสร็จปุ๊บเฮาก็เอามาห่อนะครับ แล้วเอาไม้กะรัดไว้หั้นเนาะ เดี๋ยวเฮาจะไปเผานะครับผม ตั้งหม้อหื้อน้ำมันเดือดๆ นะครับ ใส่จะไคร้ใส่ข่านะ แล้วก็ครัวในลงไปลวกแหกำนะครับเนาะ เสร็จปุ๊บนะครับ เอาขี้เพี้ยลงไปต้มนะครับ ต้ม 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 ใส่ผงปรุงรสตราลุงแดงเกี๊ยวเมี่ยงเนาะ ถือว่าเป๋นแล้วละ น้ำยำเฮาเนาะ เอาตี้เฮามาต๋ำตะเกียครับ เอามาดังไฟเนาะ เอามาเผา เผา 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 จ๋นมันฮ้อนนะครับ ถึงเวลายำนะครับผม เอาขี้เพี้ยตี้เฮาต้มตะกี้มาใส่นะครับ เครื่องตี้เฮาต๋ำเนาะ ตี้ขาดบ่ได้เลยนะครับผม พริกลาบสำเร็จนะ แล้วก็เครื่องเทศตราลุงลานนะครับผมเนอะ ผมบอกเลยอย่างคือครับ ยี่ห้อนี้ผมอู้แต๊ๆ นะครับ ขนาดถ้ามันหมดแล้วผมจะซื้อไว้บ้านเนี่ย <laughs> โอ้ บ่ต้องคั่วเติมแล้วนะครับ เผ็ดบ่เผ็ดเหง้าลำ หอม หอมแต๊หอมว่านะครับ เฮาก็เอามาแตว แตว แตวเสร็จปุ๊บนะครับ ถ้ามันเข้ากั๋นแล้วเฮาก็จิ๊นตี้เฮาลาบตะกี้มาใส่เนอะ แล้วก็มากวน กวน กวนใส่เกลือหื้อหน่อยครับ มันเค็มมันจ๋างไปเนาะ กวน กวน กวนไปเรื่อยๆ นะครับ พอมันเข้ากั๋นเสร็จปุ๊บก็ใส่ผักเนาะ ผักไผ่หอมด้วนอะหยังก็ว่ากั๋นไป แล้วแต่คนมักเนาะ ใส่เครื่องในนะครับ ก็ถือว่าแล้วละ ได้ละ ลาบเนาะ เฮาก็เอามาจัดใส่จานบ่อน ยังบ่จบนะครับผม ใผกึ๊ดว่ามันจะจบ ยังบ่จบนะครับผม จะแป๋งซ่าต่อเนาะ เอาจิ๊นนะครับ มาซอยเป๋นติ้น บ่าลิ้นติ้นตอน จะไปหนานะครับผม ซ้ำตี้หนาอยู่กับยางรถยนต์กั๋นนะครับเนอะ เอาขี้เพี้ยมานะครับผม ใส่ครัวเหมือนเฮายำลาบตะเกียนะครับเนาะ แล้วก็ใส่จะไคร้นะครับ จะไคร้ซอย แล้วก็หอมแดงเนาะ ใผมีหอมหัวใหญ่ก็ใส่หอมหัวใหญ่เนอะ แล้วก็ตี้ขาดบ่ได้นะครับผม พริกลาบกับเครื่องเทศตราลุงลานเนี่ย ผมบอกเลยหอมแต๊ๆ นะครับ ใผอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะครับ มีเก็บไว้เต๊อะ เจื้อผมเต๊อะเนาะ บ่ต้องไปคั่ว บ่ต้องไปเคี่ยวหื้อคนอื่นจ๋ามละ เตี้ยหอมขนาดนะครับ ใส่จิ๊นไปนะครับเนาะ ใส่ผงปรุงรสตราลุงแดงเกี๊ยวเมี่ยงนะครับผม แล้วก็ใส่เครื่องในเนาะ ใส่ผักมาเหีย เตี้ยครับ ได้ละ ซ่านะครับเนาะ มันบ่ได้ยากนะครับ ทอบด้วยหอมป้อมนะครับผม ถึงเวลาสมควรนะครับ ข้าวนึ่งกุยครับ ปั๊ดทะ อย่างคือ ต่อไปเป๋นลาบนะครับผม ไปยอก <laughs> ขาดบ่ได้นะครับ น้ำดื่มตราน้องจ๊างนะครับ <laughs> วันนี้นะครับผมขอนอกใจน้องแมววันหนึ่งนะครับเนาะ จะไปลืมนะครับผม ใผกึ๊ดหาพริกลาบนะครับผม พริกลาบตราลุงลานนะครับ คือที่สุดของผมแล้ว ผมอู้ซื่อๆ เต๊อะ โคตรเหมาะอะครับ ผมอู้แต๊เลยนะครับ